พอท่านผู้นำลาวถามมาว่าขออนุญาตขายไฟฟ้า สะอาดไปให้กับสิงคโปร์ผมบอกว่าไม่ได้ ผมไม่อนุญาต
สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC พี่น้องสองฝั่งโขงที่ติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาตอนนี้เวลา 8 โมงเช้าวันอาทิตย์ ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวรวมทั้ง FC พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกนะครับ แล้วก็ทักทายสวัสดีปีใหม่ Merry Christmas สุขุสุคนพี่น้องครับ อยู่ดีมีแฮงพี่น้องไทยลาวในทั่วโลกนะครับ ก่อนอื่นพี่น้องครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาพี่น้องทางช่อง YouTube วิถีคนสองฝั่งโขงสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่น้องเป็นอย่างที่เปิดไปช่วงต้นคลิปนะครับพี่น้อง แอคชั่นของรัฐบาลไทยชัดเจนนะครับพี่น้อง ผมก็อยากเห็นแบบนี้มานานแล้วนะครับ ท่าทีมันต้องแบบนี้นะครับ โอเคพี่น้องครับก่อนอื่นไปฟังคลิปสั้นๆของนายกเศรษฐา ในประเทศไทยนะครับว่า แอคชั่นแบบไหนนะครับในการ ตอบโต้รัฐบาลลาวนะครับ
พอท่านผู้นำลาวถามมาว่าขออนุญาตขายไฟฟ้า สะอาดไปให้กับสิงคโปร์ผมบอกว่าไม่ได้ ผมไม่อนุญาต ผมไม่ขายถ้าเกิดอยากจะขายขายให้เราเราซื้อหมด นะครับ พลังงานสะอาดไม่ต้องเดาครับเป็นจุดที่เราจะเดินไปข้างหน้า จุดแข็งของประเทศไทยคือเรามีพื้นที่ที่กว้างใหญ่ มีทรัพยากร และที่สำคัญที่สุดก็คือมีสายส่งที่พร้อม ประเทศสิงคโปร์เองเขาก็อยากได้ไฟฟ้าสะอาดแต่เขาไม่สามารถพัฒนาได้เขาต้องซื้อจากรอบข้าง ซึ่งไทยเองก็สามารถเป็นผู้ขายไฟฟ้าสะอาดให้เขาได้ เรื่องนี้ก็ทริกกี้นิดหน่อยนะครับในแง่ของ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับค้าขายกันมานาน แต่ว่าโลกของการแข่งขันก็ต้องยอมรับว่าแข่งขันกันสูง นะครับ ผมไปเยือน ที่สปป.ลาวมาเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย หนึ่งในเรื่องที่ หลายคนอยากให้พูดก็คือว่าลาวจะขอซื้อพลังงาน ลาวจะขอให้เราเป็นทางผ่านในการส่งพลังงานสะอาดให้กับ สิงคโปร์ นะครับเพราะว่าสิงคโปร์เขา max out แล้วเรื่องพลังงานสะอาดเขาไม่สามารถที่จะเชื้อเชิญ หลายๆบริษัทใหญ่ๆให้ไปตั้งโรงงานหรือไปทำธุรกิจได้เพราะเขาไม่มีพลังงานสะอาดไม่พอ เพราะนั้นเขาต้องซื้อพลังงานสะอาดจากลาวนะครับซึ่งยังมีเหลืออยู่เยอะจาก ไฮโดรอิเล็กทริกทั้งหลาย ทางโพยที่ให้ผมมาเวลาผมไปพบกับ ท่านผู้นำประเทศลาวก็บอกว่าให้ผม บอกว่าเราจะนำไปพิจารณา บังเอิญ บังเอิญอาทิตย์ต่อมาผมจะต้องเดินทางไป พบปะกับนักลงทุนจากสหรัฐหลายๆรายที่จะมาลงทุนในประเทศไทย แล้วเรื่องในคู่แข่งก็คือสิงคโปร์ผมก็เลย ต้องแหกโผบอกว่าต้องยอมอะครับว่า ต้องบอกว่า พอท่านผู้นำลาวถามมาว่าขออนุญาตขายไฟฟ้า สะอาดไปให้กับสิงคโปร์ผมบอกว่าไม่ได้ ผมไม่อนุญาต ผมไม่
นี่แหละครับพี่น้องนานมากนะครับพี่น้อง ไม่เคยเห็นนายกประเทศไทย แสดงจุดยืนที่ชัดเจนขนาดนี้ นะครับ ผมนี่ก็อยู่ในประเทศไทยมา10กว่าปีเนาะ19ปียังไม่เคยเห็นแบบนี้เลยนะ อันนี้เป็นครั้งแรกจริงๆครับ ฟังคลิปนะครับ วิธีการพูดของท่านนายกในประเทศไทย ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าเหมือนเหลืออดแล้วนึกออกไหมครับเหมือนเหลืออด กับสิ่งที่รัฐบาล ลาวแล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ในสปป.ลาวนะครับที่แสดงจุดยืน กับประเทศไทยที่รู้สึกว่าไม่ค่อยจะเป็นมิตร อย่างเช่นที่เป็นข่าวนะครับก่อนหน้านี้ที่บอกว่ารัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการและกีฬาของลาวนะครับนำเสนอโปรเจกต์นะครับสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูง ไปสิงคโปร์แต่ขออ้อมไม่ผ่านประเทศไทยไปทาง กัมพูชานะครับเส้นทางระยะในการสร้างนะครับยาวมากๆไม่ยอมผ่านประเทศไทยอันนี้คือเป็นการนำเสนอของผู้ใหญ่ในสปป.ลาว นะครับพอมาเจอนายกไทยพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการตอบโต้เพราะปกตินายกไทยไม่เคยเห็นจริงๆนะครับที่จะพูดแบบออกสื่อชัดเจนขนาดนี้หลายสิบปีที่ผ่านมาไม่มีนะครับ บางทีก็ต้องมีแบบนี้บ้าง ผมสนับสนุนนะต้องมีแบบนี้บ้าง เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า ลาวนี่รัฐบาลลาวนะเคยเป็นผู้ได้รับ เคยเป็นผู้ได้รับไม่เคยที่จะ ช่วยเหลือประเทศอื่นนึกออกไหมเคยตั้งแต่เป็นผู้รับอย่างเดียวเลยเคยตัวไง เคยตัวเลยเหลิง เลยกลายเป็นคนที่ สิ่งที่เขาช่วยเหลือไปนะครับไม่ว่าประเทศไหนก็แล้วแต่โดยเฉพาะนะครับประเทศไทยนี่ช่วยเหลือลาวมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่หลังการปฏิวัติยึดอำนาจ48 ปีที่ลาวเปลี่ยนแปลงการปกครองมาสู่ระบอบคอมมิวนิสต์ตั้งแต่ล้มล้างโค่นล้มสถาบันกษัตริย์ลาว นะครับ ช่วยเหลือมาโดยตลอดนะครับปัญหาไหนนะครับที่ประเทศไทยไม่เคยช่วยเหลือ แต่ การปลูกฝังในสปป.ลาวนี่ ชนชั้นปกครองในลาวนี่ ไม่เคยสอนลูกหลานหรือคนลาวรุ่นใหม่นะครับ ว่าประเทศไทยเนี่ยคือมิตร ประเทศไทยเนี่ยคือบ้านพี่เมืองน้อง ไม่เคยสอนแบบนั้น มีตั้งแต่ยกเวียดนามเป็นพี่ ยกเวียดนามเป็นเพื่อนร่วมสาบาน ยกกัมพูชาเขมรเป็นเพื่อนร่วมสาบานนะครับ สิ่งที่ไทยช่วยเหลือมาโดยตลอดหลายสิบปีนะครับ นั่นคือไม่ได้มีอะไรที่ได้มาเลย คือไทยไม่ได้คาดหวังหรอกครับ ว่าจะช่วยเหลือไปแล้วจะได้อะไรคืนมาจากลาว ไม่ได้คาดหวัง แต่อย่างน้อย อย่าลืมตัวจนแบบว่าแสดงปฏิกิริยาที่ข้ามหัวข้ามหางโดยที่ไม่เห็นคุณค่า เขาจะมองว่าเป็นเนรคุณนะครับ ที่รัฐบาลไทยบอกว่าสาเหตุที่ไม่อนุญาตให้เนี่ย ต่อให้ไม่พูดว่าตอบโต้สิ่งที่รัฐบาลหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในลาวนำเสนอเรื่องรถไฟฟ้าความเร็วสูงสร้างไปสิงคโปร์ไม่ขอผ่านไทย ไม่เสียเวลาผ่านไทย ต่อให้ไม่พูดตรงๆไปในแบบนั้นนะครับ มันก็เดาออกนะครับ เพราะปกติไม่เคยเห็นนายกไทยพูดแบบนี้เนี่ยนะครับ ผมก็อยู่มาประเทศไทยมา 19 ปี ติดตามการเมืองมาโดยตลอดนะครับ ส่วนมากก็ไทยก็จะแบบบ้านพี่เมืองน้อง พูดอะไรไม่ได้ กลัวน้องเครียด กลัวน้องงอน เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ไทยพูดชัดเจนครับ ไม่อนุญาตให้รัฐบาลลาวใช้พื้นที่ประเทศไทยต่อสายไฟส่งไฟไปขายให้สิงคโปร์ ถ้าจะขาย ขายให้ไทยก็ได้ ไทยก็ซื้อเนี่ยนะครับ ขายให้ไทยก็ได้ เขารับซื้อ เขามีเงินนะครับ สาเหตุที่ไม่ขายนะครับ ถ้าให้ผมเดานะ ถ้าให้ผมเดาคือง่ายๆ หนึ่ง ไม่รู้ว่าโดนกลัวไทยหักหนี้หรือเปล่านะครับ ที่เป็นหนี้ประเทศไทยอยู่ ยังใช้หนี้ประเทศไทยยังไม่หมดนะครับ กลัวจะโดนหักหนี้หรือเปล่า ก็เลยใช้ทางผ่าน ขอใช้ทางผ่าน แล้วก็จะเอาเงินน่ะนะครับ ก็คือเอาง่ายๆคือยังไม่อยากใช้หนี้ ผมพูดตรงๆเลยครับ รัฐบาลลาวยังไม่อยากใช้หนี้ประเทศไทย ที่กู้ประเทศไทยที่ผ่านๆมา ก็ยังเป็นหนี้ไทยอยู่ เป็นหนี้จีนก็มากแล้ว เป็นหนี้ไทยอีกนะครับ อันนี้คือการบริหารที่ล้มเหลวของรัฐบาลใน สปป.ลาวนะครับ เรื่องนี้นะครับ มันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับ ที่นายกไทยจู่ๆจะมาแสดงแอคชั่นขนาดนี้นะครับ ท่านนายกก็พูดเองนะครับ ว่านี่มันเป็นเรื่องความสัมพันธ์เลยนะครับ ไปดูคลิปอีกนะครับ ครั้งหนึ่ง ไปดูย้อนหลังนะครับ ว่านายกพูดเครียดนะ ท่านนายกไทยพูดเครียด รู้สึกว่า เหมือนคนที่แบบว่ามันเหลืออดนะนึกออกไหมครับที่ผ่านมาคือช่วยเหลือช่วยเหลือช่วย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 เหลือ แต่มองว่าไทยไม่ใช่มิตร มองว่าประเทศไทย นั่นนี่นะครับเพราะว่าความยึดติดไง ผู้หลักผู้ใหญ่ในลาวจำนวนมากยังยึดติดกับในอดีต นะครับแล้วมีเป็นหนักไปกว่านั้นนะ ผมจะบอกให้เป็นหนักไปกว่านั้น ที่บอกว่าคนไทยไปช่วยเหลือลาวนั่นนี่นี่นะครับ ยังมีการไปปลุกกระแสในลาวไปพูดนั่นนี่ว่าที่ไทยมาช่วยเหลือลาว เหมือนไทยมาใช้หนี้เพราะในอดีตไทยเคยมายึดลาว นะครับมากวาดต้อนเอาทรัพย์สมบัติในประเทศลาวนั่นนี่นะครับมาแบบกดขี่คนลาวในอดีตสยามมากดขี่ทุกวันนี้ไทยทำเป็นแบบแกล้งมาช่วยเหลือลาวเพื่อจะมาใช้หนี้สิ่งที่ทำไปในอดีต นะครับไปอย่างนั้นอีกนะฮะคือยังไม่ยอมรับความจริง นะครับผมบอกเลยครับว่าปัญหาไทยลาวนะครับนับวันมันก็ยิ่งจะมีปัญหามากขึ้น มันขึ้นอยู่กับชนชั้นการปกครองในลาวประชาชนในประเทศลาวนี่คือผมให้เลยนะครับว่าร้อยทั้งร้อยนะครับประชาชนชาวบ้านทั่วไปนี่ชอบประเทศไทย เพราะอาศัยทำมาหากินในประเทศไทย คนลาวไม่มีใครไปทำงานที่เวียดนามนะไม่มีใครไปทำงานที่เขมรนะครับ มีแต่เป็นประเทศที่ล้าหลังนะครับค่าเงินของเวียดนามก็ เงินลาวก็แพงกว่าด้วยซ้ำนะครับเงินกีบแพงกว่าเงินดงด้วยซ้ำ นะครับ แล้วคนที่มันเป็นนะครับ ที่ว่าไทยช่วยเหลือลาวมาโดยตลอดเนี่ย เพราะไม่ว่าจะปัญหาใดๆก็แล้วแต่นะครับที่ผ่านมาอย่างเช่นเห็นไหมครับ เขื่อนแตกเห็นไหมครับ คนดังในประเทศไทยนะครับว่ายน้ำข้ามโขงนั่นนี่นะครับหาสมทบทุนนะครับหลายร้อยล้านบาทไปช่วยโรงพยาบาลนั่นนี่ ช่วยตลอด แต่ไม่เห็นคุณค่าที่ไทยช่วยเนี่ยคือคิดว่าลาวเป็นพี่น้อง เพราะว่าเป็นภาษาที่ฟังกันรู้เรื่องเวลาเจอคนลาวพูดภาษาเดียวกันที่เราฟังรู้เรื่องเราเห็นลำบากแล้วเราจะมองข้ามไม่ได้ นะครับคิดดูว่าขนาดยูทูบเบอร์คนลาวหรือคนแถวต่างจังหวัดของลาวนะครับเวลาพี่น้องคนไทยไปเที่ยวเจอยังเอานั้นเอานี่ไปแจกเคยเห็นคนไทยไปแจกที่เขมรไหมเคยเห็นคนไทยโอนเงินไปช่วยเขมรไหมครับไม่มีนะ มีแต่ลาวนี่แหละครับตลอดมา อย่างที่ผมบอกว่าไทยลาวเนี่ยที่มันตัดขาดกันไม่ได้ เพราะไทยเนี่ยคือก็ยังคิดว่ามีความผูกพันในอดีตเพราะก่อนที่ฝรั่งเศสจะมาล่าอาณานิคมเมื่อก่อนไทยลาวก็เป็นประเทศเดียวกัน นะครับต่างตั้งแต่ตอนที่ตัดแม่น้ำโขงไปฝั่งนู้นก็เป็นคอมมิวนิสต์ไปเลยนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้เวียดนามมันก็ช่วยเหลือไม่ได้ เพราะเวียดนามมันก็เป็นประเทศที่ปกครองในระบบคอมมิวนิสต์อยู่แล้วเนาะนะครับมันพยายามที่จะกลืนลาวมาตั้งแต่ไหนแล้ว นะครับในความคิดนะครับคนไทยในความคิดเขาอะ ไทยลาวเป็นพี่น้องกัน แต่เราไม่สามารถที่จะช่วยเหลือลาวได้ในอดีต เพราะอยู่ใกล้กับคอมมิวนิสต์เกินไปพรมแดน มันก็เลยช่วยได้ไม่หมดไงครับ พี่น้องที่อยู่ในภาคอีสานนะครับ ปลอดภัย ไม่มีคอมมิวนิสต์นะครับ เมื่อก่อนคอมมิวนิสต์พยายามที่จะบุกภาคอีสานด้วยซ้ำนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง มันตัดกันบ่ขาด อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ผมเนี่ยต้องขอบคุณนะ ขอบคุณรัฐบาลไทยนะครับ สักคนใดคนหนึ่งเนี่ย เพิ่งเห็นคนแรกหรือว่าท่านแรกนะครับ ที่แสดงแอคชั่นขนาดนี้ ปกติไม่มีนะครับ อะไรก็เก็บไว้ในใจ เก็บไว้ในใจ พี่น้องเรา พี่น้องเรา นะครับ เป็นแบบเนี้ย โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้อง สวัสดีครับ สำบายดี